ผู้หญิงมาก่อน พวกจะมานำหลังพวกที่เดาผสมพันธุ์นั่น เห็นว่าเวียดว่าพอกำเมยลูกว่าเป็นโคชก พอนั้น ลูกเอาเองโคตรแม่พายซ้ายยืนทางนี้โคตรแม่พายยิงยืนทางนี้พวกที่เชิงกันอยู่ทางกลางอุ้ยหา มาโผล่แขนนะค่อยให้พ่อคำนี่ตายากตาจ้าขั้นขี่ขั้นเหนียวทุกกูก็เป็นอัมพาตแล้วเงินละ100 บาทต่อหามึง ทำไมล่ะมาผู้นี้บ่ไพ่นั่น ยืนพี่นางยืนอยู่พี่ อยู่ไปหาหมูหลาย เจ้าย่านบ่พ่อหมูบ่บัดเด้าเจ้าจะอื่นหมูไปหาใช่บ่ คุณยังกินก้อนนายคน อยู่ใช้ลูกชายเจ้า มายืนนั่ง มายืนพี่เจ้าฮะ ยังไงละมา บ่แม่นอนพิธีมันช่วยแล้วเพื่อคอยเมื่อทาสโน เพื่อนอยู่ทาสโนเลยระบอบเก่า12 ลักระบอบใหม่15 ลักคนเลยอลูกไพ่ก็จะโป๊ะหันโป๊ะพี่อีนี่กูจะเอาโถมาทัดไว้เลย เอาโถมามัดขาไว้คือมาหน่อยเลย ถ้าใครในเฮือนขาเฮือนมีลิง แต่อีโตนแล้วอยาก มันอยากกินข้าวเนาะ เสนอต้องสนองกันบ่สนองเกิดสนิม เอามาลูกมา โอ้ยมาไปลูก ท่านบ่เมียนพอชูบอกกูชูเลยกล้าบอกกล้ากูก็มา มาตะกี้อยู่ป.3เราพนักเป็นหรอก350,000เงินบาท1,000เอามาลูกมา เฮ้ยเฮ้ย เคยมาแม่มา อันนี้รุ่นพยานผัวนี่ยานแต่คนมาทำนี่ มายืนหรือว่าสิไปเลยบ้าน อารมณ์เกณฑ์หา120มันตันทางออกขอโทษเด้อมายืนผีไรแม่มายืนผีไร มายืนกับคนกายอยู่ผีไร อีมาแม่มากระเป๋าเงินไว้เพื่อนคนที่ไปลักลงมาแล้ว เดี๋ยวแต่เที่ยวคนเรากับเงินนั่นว่ากระเป๋าเฮียว่าเงินเป็นหลายหลายเงินบาท2,000เงินดอลลาร์500ไปเลยเก็บได้ไป500ขีดออกใหม่ๆ3ใบเว้ยก็ตีเตะหัวบ้าน กระเป๋ากูในประโคงเอาจะวางเงินดอลลาร์กับบุญเอาขอเชิญเนาะทานครับจ้า เจ้าพ่อ นะว่าโอ้ยตายเลยหาน้ำมาเสียอายุ อันนี้เฮานะ โอ้ ว่าเขาอยากหายตายจะคือเสร็จขอก็ไปที่ชื่อ ไปเมื่อเอาแล้วมาลองเมื่อเพียงผมเป็นงานรับจ้างเกี่ยวเขาลำหน้า ว่าเท่ากับเป็นจะตั้ง ฮะ นาแจ้งบอกบอกบานนายผมมีหำ มาหาประกอบส่วน อันชาวพันกี่เบอร์200,000เบอร์ชาวพันเจ้าขอบใจด้วยเชียวเด้อ นั่นแหละให้แล้วได้ขึ้นหมดเป็นจะสั่งอยู่เดียว ทำมาสร้างเงินไม่ทำ เอานี่นะก็ตามเนาะเมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นงานมงคลลูกหลาน เอากับโคโชกับมวยธรรมดาพี่น้องเลย เขาซอยหลายกับโมมี ซอยลำดีลำน้อยและตามเงินเขามีเลยเว้ยเขาว่าบุญทิ้งกี่ท่านเขาไปจากเราตะคำหมดชาจุ เงินเพียรยิ่งอะไรชาวหาชมหาที่พันเลยเขามาตายกันโลกกันเรียกว่า จะเข้าน้องวิรวัน เป็นหัวหน้าแล้วเอาคนเฒ่า เดี๋ยวนี้เพราะว่าเฒ่าก็เอา เดี๋ยว18ตัวเมืองเลยเบิร์ดแควนสมุนที่ เที่ยวไปยาหรอกบัญหาเขาได้คืน อ่ะแล้วก็ตามเป็นวันต่อไปเป็นรอบมวลส้นเลย วงดนตรีเอา จัดให้สามเพลงรวดโลกนะ